จังหวัดกาญจนบุรีนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว.ให้บริการประชาชนในพื้นที่บ้านสลอบ อำเภอบ่อพลอย นายแพทย์ธีรพจน์ ฟักน้อย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้ นายอุกฤษ บุษบง รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยคณะแพทย์เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และอาสาสมัคร พอ.สว.จังหวัดกาญจนบุรีร่วมออกปฏิบัติงาน หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว.ประจำเดือนมกราคม 2568 โดยมีนายสุรสิทธิ์ จันอุทา นายอำเภอบ่อพลอยเป็นหัวหน้าชุด การดำเนินงานครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ทุรกันดารที่ขาดแคลนการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ โดยมีภารกิจครอบคลุมทั้งการรักษา การป้องกันโรค การส่งเสริมสุขภาพ และการฟื้นฟูอนามัยให้แก่ประชาชนและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ห่างไกล ที่หมู่ 14 บ้านสลอบ ตำบลหนองกุ่ม อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยาก เพื่อสร้างความมั่นใจในคุณภาพชีวิตและสุขภาพของประชาชนในท้องถิ่น มีผู้มารับบริการทั้งหมด 110 ราย ตรวจรักษาโรคทั่วไป 80 ราย ทันตกรรม 30 ราย และแจกยาชุดพระราชทานจำนวน 44 ชุด